สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับบ่าวอ๋องอีสานบ้านโพนทองเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมายามมองลงขายเนาะพี่น้องเนาะบ่าวอ๋องมาใส่ไปเมื่อวานบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกมาค่ำแล้ว เลิกงานมาค่ำมื้อนี้มาลุ้น นำบ่าวอ๋องเด้อพี่น้องเด้อว่าสิได้บ่ สิพอได้อยากได้กินบ่ครับ ไปกันเลยครับผม อ่าครับพี่น้องครับ นี่ของอ้ายไส้เพิ่นเด้อเพิ่นก็มาใส่ข้างๆกัน โอ้มีปลาตองกายด้วยนี่สองตัวนู่นเนาะ อ๋อมันหมานพี่น้องพี่ มองอายเพิ่นขายขายกี่เซนพี่
อันนี้หกเซนนะ
โอ้ตะเพียนมึงทีละพี่น้อง อ่ะ อ่ามันหมานเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันอีกครับมีหลายหลายดังอยู่ อ่า นี่ครับพี่น้องครับ ไอ้ไส้เพิ่นก็ สิไปเอามองอีก ด่างหนึงอะเด้อพี่น้อง ครับนี่บ่าวอ๋องก็สิเก็บมองคือกันครับเดี๋ยวบ่าวอ๋องขอ หามองตั้งกล้องก่อนมองนี้น้ำเลิกแห้งพี่น้องโอ้ฝ่าสิย้อนแสงในเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามัน ไอ้ ที่ว่างไงล่ะมันบ่มีแดดพี่น้องฝนสิตกครับ ครับบ่าวอ๋องก็สิตั้งกล้องไว้สูงๆพี่ละพี่น้อง ครับอาจสิบ่ได้เว้าได้ว่าให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบ่าวอ๋องก็สิไปยามแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับอ่าหลังจากบ่าวอ๋องใส่ไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อบ่าวอ๋องก็สิกลับบ้านแล้วสิไปสรุปยอดให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่บ้าน ตัวนี้ของอ้ายไส้เพิ่นครับ มองหกเซน แหมพี่น้องโอ้โตงามเลยตองไก่เขาพอง นั่นน่ะพี่น้อง งามเลยพี่น้อง โอ้ใส่ได้ซ้ำนี่นี่ พอได้อยู่ได้กินครับเดี๋ยวของบ่าวอ๋องสิไปสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ห้องเด้อพี่น้องเด้อ ครับติดตามเบิ่งเด้อ ครับพี่น้องครับอ่า อ่านี่คือไข่บ่าวอ๋องเนาะพี่น้องเนาะนี่มีสองดัง ครับไข่นี่ก็สิถือแหน่จักหน่อยพี่น้องนี่ โตปลาพี่น้อง ไข่หาเส้น ครับโตปลาก็ใหญ่อยู่ครับประมาณสามนิ้ว สามนิ้วใหญ่เติบอยู่ ครับมีปลานิ่นปลา เพี้ยน อืม พี่น้อง ครับได้ หาหกโตอยู่พี่น้องอันนึง ครับส่วนล่างนี้ก็ถือตัวหนึ่ง กับข้างล่างอีกตัวหนึ่งถือสองตัวพี่น้องโอ้ยมองบ่ยาว ครับก็พอได้อยากได้กินอยู่ครับเดี๋ยวบ่าวอ๋องสิขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วสิสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่ง ครับผม เนี่ยครับพี่น้องครับหลังจากที่บ่าวอ๋องปลดออกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้สิบกว่าตัวนี่แหละพี่น้อง ครับมองคายหาเส้น บ่าวอ๋องอยากได้หกเจ็ดเส้นพู้นแล้วพี่น้อง อยากได้ใหญ่ๆขึ้น ครับก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้องครับ พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้อง ครับผมก็คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับอ่าสำหรับอ่า น้าๆพี่ๆน้าๆท่านใดก็ อ่ามักการหาอยู่หากินแบบ อ่าวิถีชีวิตของคนอีสานแบบบ่าวอ๋องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๋องในเด้อพี่น้องเด้อ ครับสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับข่ายห้าเซนนี่บ่าวอ๋องก็สิซักซักแล้วสิตากไว้มื้อแลงก็สิไปใส่ใหม่ ครับ พาพี่พาน้องไปใส่นำกันใหม่มื้อแลง ครับสิพอได้อยู่ได้กินบ่พอบ่ได้ซื้อเขาพี่น้องโอ้ยแฮ่งแต่ยุคนี้ แฮ่งแต่โรคระบาดแฮ่งแต่อันนี้ ต้องเก็บเงินเก็บทองพี่น้องเอ้ยเงินทองก็หายาก โอ ทีก็บ่มีเฮ็ด หลายๆท่านหลายๆพี่หลายน้องก็ได้กลับไปอยู่บ้านเจ้าของเพราะเขาเอ้ยโรงงานเขาจ้างออก ครับเดี๋ยว คลิปหน้าคลิปในจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวอ๋องก็สิลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง ครับปลาตะเพียนตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ได้ปลาตะเพียนสามสี่ตัว ปลานิลอีกหกตัวเจ็ดตัว ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องคลิปหน้าคลิปในจั่งพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมครับสวัสดีครับผม โอ้เหลืออยู่ตัวหนึ่งพี่น้อง ปลดบ่เบิดพี่ลี่อยู่พี่ โอ้เหลือปลานิลอีกตัวหนึ่ง ครับบ่เป็นหยังหรอกครับเดี๋ยวบ่าวอ๋องก็สิปลดเลย